สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับแจ๊ส JazziiMe กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแจ๊สจะลองมาทดสอบตัว Jung Saem Mool Masterclass Radiant Cushion นะคะ เขาก็ออกมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าแจ๊สอะยังไม่เคยรีวิวก็เลยเอามารีวิวดีกว่า จะมาลองว่าแบบเอ้ยมันอยู่ได้นานเท่าไหร่ feel เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้แจ๊สอะมีออกไปข้างนอกแต่เช้าเลยก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเขาให้ผิวเป็นยังไงติดทนไหมหรือว่าเราควรที่จะใช้ยังไงนะคะ ก็ข้างในนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะเหมือน cushion ทั่วไปนะคะ ขออภัยในความว่าแบบใช้มาแล้วสักพักหนึ่ง ขวามือเราก็จะเป็นที่แบบ mix and tap นะคะ คือของ Jung Saem Mool เนี่ยเขาจะมีด้านขวาไว้ให้แบบเวลาเรา tap cushion เนอะแล้วก็มาปัดปัดวนๆตรงนี้เพื่อเกลี่ยให้เนื้อของ cushion น่ะเท่ากันทั้งพัฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อ cushion ของเขา ก็เดี๋ยวจะจะมาแบบลองให้ดูก่อนว่าการปกปิดเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็ทนน้ำหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้ก็เวลานี้เนาะ เจ็ดโมงยี่สิบ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบตัว Jung Saem Mool ตัวนี้กันเลยนะคะ สีที่จะใช้นะคะเป็นสี เอ็น สอง วานิลานะคะ ตัวนี้เขาจะมีกันแดดอยู่แล้วเนาะ เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็เดี๋ยวจะมาลองข้างนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีรอยสิว แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าแบบเขาสามารถกลบได้มิดหรือเปล่านะคะ คือก็มีรอยแดงใต้ผิวเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็จะกดมาประมาณเท่านี้ จะกดที่หลังมือก่อนแบบนี้ แล้วก็ค่อยตบลงไปนะคะ ที่จะทำที่หลังมือก่อน ตบๆที่หลังมือก่อน เพราะว่าแบบบางทีอะ cushion ที่เรากดมา มันอาจจะแบบหนาเกินไป จะก็เลยแบบพยายามกระจายกระจายเนื้อให้มันด้วย แล้วก็แบบทำให้มันบางลงด้วยนะคะ เวลาลงผิวแล้วมันไม่หนาจนเกินไป ถ้ามันบางๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ไง แต่ว่าถ้าเราลงแล้วมันหนาเลยอะมันแก้ยากพอสมควรเนาะ อันนี้ก็ลงแค่ชั้นเดียวก่อน ก็จะกดกดแท็บๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คือจริงๆแล้วอะ Jung Saem Mool เขาจะมีตรงนี้ให้แบบเรา mix แล้วก็วนๆๆๆซึ่งหลักการเดียวกันกับตรงนี้ค่ะ แต่คือแจ๊สถนัดตรงนี้มากกว่า แล้วก็อย่าลืมตามไรผมอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ คอก็อย่าลืมนะคะ เทียบกันสองข้าง อันนี้เป็น before นะคะ ส่วนอันนี้เป็น after ก็จะเห็นเลยนะคะว่าแบบเขาเล่นแสงดีมากนะคะ แบบมีความโกลว์วาวๆนะคะ แต่ว่าสำหรับแจ๊สจะคิดว่าสามารถปกปิดรอยแดงใต้ผิวต่างๆได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าแบบถ้าเป็นรอยสิวตรงเนี้ย หรือว่าตามพวกตรงนี้ของแจ๊สก็มีเห็นไหม มันจะแบบยังไม่ค่อยปกปิดได้ถึงขนาดนั้นค่ะ ตรงนี้น่าจะต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์ช่วย รอยแดงตรงนี้ของแจ๊สก็มี มันก็ยังไม่ได้ปกปิดได้ถึงขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันทำให้ผิวเรามีความแบบสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะมีความหนึบหนึบผิวนิดนึงเนาะ เนี่ยมันจะติดนิ้วมานิดนึง ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันจะติดมาบางๆอะค่ะ แจ๊ดอะเป็นคนผิวผสมถึงผิวมัน จะคิดว่าสำหรับตัวนี้นะ แจ๊ดคงจะต้องลงแป้งเพิ่ม เพราะว่าไม่งั้นอะมันน่าจะอยู่ได้ไม่ถึงเย็น แต่ตัวเนี้ยจะคิดว่าคนที่ผิวแบบไม่มันมากผสมไปแห้งหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบชอบให้มันมีความชุ่มชื้นกับผิวอะจะว่าตัวเนี้ยน่าจะแบบเหมาะกับเขานะคะ ถามว่าคนผิวผสมจนเกือบมันแบบแจ๊ดเนี่ยใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่จะคิดว่าน่าจะต้องใช้แป้งฝุ่นในการช่วยเซ็ตมันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันน่าจะแบบหนึบเรา อันนี้จะลงอีกข้างเนาะ วันนี้แต่งหน้าเช้ามากเลยอะแบบอันนี้เป็นวันเสาร์นะเนี่ย ตื่นเช้ามาก เหมือนเดิม อย่าลืมคอ อย่าลืม <laughs> เสียงตลก อย่าลืมคอ ส่วนแป้งฝุ่นที่เซ็ตลงก็เซ็ตแค่บางๆพอนะคะ ไม่ต้องเซ็ตแบบโอเต็มขนาดนั้น ไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันจะเยอะไป นี่ค่ะ อันนี้ก็แบบจะทาทั้งสองด้านแล้วเนาะ คือจะคิดว่าตรงแจ๊สเนี่ย แล้วก็ตรงกล้องเนี่ย จะว่ามันมันผิวสวยมากเลยนะ มันให้ผิวที่เป็นผิวดีอะคือถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่ว่า เอ้ย จะต้องกลบให้มิดเนียนกริบอะไรขนาดนั้นอะจะคิดว่าตัวเนี้ยเขาทำได้ดี มันไม่ได้มีความหนา มันมีความเป็นผิวอยู่อะคือเข้าใจป่ะว่าเวลาเราลงรองพื้นที่มันแบบมีความเนียนกริบมากๆ บางทีมันก็จะดูหนา แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้แบบเนียนกริบขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความที่ให้ผิวยังเป็นผิวอยู่อะค่ะ เนี่ยจะดูใกล้ๆ เห็นไหมคะว่าแบบผิวมันจะสม่ำเสมอมากขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบปกปิดได้ขนาดนั้น มันก็เป็นปกติของ cushion หรือว่ารองพื้นแนวๆนี้อยู่แล้วอะเนาะ เราก็แค่ใช้พวกคอนซีลเลอร์ช่วย แต่จะว่ามันสบายผิวมากเลยนะ เดี๋ยวยังไงแจ๊ขอตัวไปแต่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาทดลองกันทั้งวันดูนะคะ ว่าแบบมันจะอยู่ได้ถึงประมาณไหนเนาะอันนี้ก็คือผิวที่ได้หลังจากลงแป้งฝุ่นเซตแป้งฝุ่นอะไรไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย คือทุกคนเชื่อไหมว่าแจ๊ดเป็นคนเหงื่อออกง่ายมากอะคืออยู่ในห้องแอร์บางทีแบบ ก็มีความเหงื่อซึมๆตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่ามันจะโอเคไหม
ตอนนี้แจ๊ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา บ่ายสองสิบสามนาทีนะคะ เมื่อเช้าจะออกจากบ้านประมาณแปดโมงสิบาก แล้ววันนี้อากาศมันแบบมันร้อนอบอะเหมือนฝนจะตก แต่ก็ยังไม่ตกสักที ตอนแรกเมื่อเช้าจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวเนาะเนี่ยก่อนออกจะก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นโปโลแทนโอ้โชคดีมากที่เปลี่ยนไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้แน่ๆเพราะมันร้อนแบบโอ้ร้อนมาก ตอนนี้ผิวก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ยังมีติดหน้าจะอยู่ติดผิวจะอยู่นะคะ มีหลุดไปบ้างนิดหน่อยนะคะ ตรงช่วงจมูกก็มีหลุดไปบ้างแล้ว อันนี้คือแจนไม่ได้ซับหน้าเลยนะ คือมันมีแบบทั้งอารมณ์เหมือนเหงื่อออกด้วย แล้วก็มีความมันบนผิวด้วยนะคะ นี่ก็คือยังไม่ได้ซับหน้าเลยก็จะได้เป็นผิวประมาณนี้ แม้ว่าแบบหน้าจะยังมันอยู่เลย เพื่อนๆก็ลองดู ตรงนี้ก็จะมีหลุดหลุดไปบ้างนิดหน่อย แต่ก็มันก็ยังติดผิวอยู่นะ ใน หก ชั่วโมงที่อากาศแบบนี้ก็ถือว่าแบบพอโอเคสำหรับคนที่ผิวผสมถึงผิวมันแบบแจ๊ดนะคะ เพราะฉะนั้นคือใจคิดว่าถ้าคนที่ผิวแบบแจ๊ด cushion ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเวลาที่เราทำงานอยู่ในห้องแอร์มากกว่า จะไม่เหมาะเวลาที่เราแบบออกไปข้างนอกอากาศร้อนจัดๆนะคะ มันค่อนข้างไม่ได้คุมมันสำหรับคนผิวผสมหรือว่ามันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมันไม่ได้เป็นคราบแบบตกร่องเข้าใจปะคือตรงนี้มันเป็นคราบนิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าแบบแจ๊ดมีลงพวกคอนซีลเลอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตรงอื่นก็เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะ เพราะว่า cushion เขาค่อนข้างที่จะแนบสนิทไปกับผิวเลย แต่ว่าถ้าใครเป็นผิวผสมค่อนข้างไปทางแห้ง อันนั้นก็ต้องลองดูอีกทีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมฝากติดตามจะด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JazziiMe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย